สวัสดีค่ะป้ากิ๊กทำสวนนะคะ สงกรานต์ ก็ไม่ได้เที่ยวทำแต่สวน <laughs> เอฟ ซี ที่เที่ยวก็ไม่อยากดูคลิปป้ากิ๊กลงคลิปไปก็ดูอู้ตายแล้วสองสามร้อย <laughs> ยอดดูไปเที่ยวกันหมด แต่ยังไงป้ากิ๊กก็ยังปลูกผักเหมือนเดิม แล้วก็ถ่ายคลิปให้ดูเหมือนเดิมค่ะ นะป้ากิ๊กก็ไม่ไปไหน แต่ก็เที่ยวบ้างนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวเย็นนี้ก็จะออกไปนิดนึง ก่อนอื่นนะคะป้ากิ๊กก็ขออวยพรเนาะ ให้ เอฟ ซี ของเราทุกๆคนนะคะ ทุกๆท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะส่วนร่ำรวยป้ากิ๊กก็จะบอกว่า คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น อยากจะถูกรางวัลที่หนึ่งก็คิดเอาเองให้สมปรารถนาทุกประการนะคะ แล้วก็ให้ทุกคนมีสุขภาพที่ สมบูรณ์ร่างกายแข็งแรง อย่าได้มีโรคภัยไข้เจ็บ แค่นี้ก็น่าจะโอเคแล้วนะคะ น่าจะมีความสุขแล้วนะ ได้อวยพรกันนิดหน่อยก็มีความสุขแล้ว แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่อวยพรป้ากิ๊กมาทาง ไลน์นะ ส่งคำอวยพรมาทางไลน์เยอะแยะมากๆ บางทีป้ากิ๊กก็ส่งกลับไปอาจจะไม่ครบทุกคน เพราะว่า วันทั้งวันนะป้ากิ๊กก็ไม่ค่อยจะได้อยู่กับมือถือนะคะ โอเคเนาะ เดี๋ยววันนี้เอาก่อนอื่นยกป้ายก่อนกันแล้วกัน เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่ๆ อาจจะ อยากจะดูปุ๋ยป้ากิ๊กมีอะไรบ้างอ้าว ที่ขยันยกก็คือเผื่อคนที่เข้ามาใหม่ๆเนาะ ดูจากข้างบนลงมา ปุ๋ยอินทรีย์ของเราส่งถึงประตูบ้าน สะดวกโอนก็ได้ หรือว่าไม่สะดวกก็เก็บปลายทางก็แล้วแต่นะคะ เบอร์โทรศัพท์ป้ากิ๊ก ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง เจ็ด สาม ศูนย์ ศูนย์ ไลน์ป้ากิ๊กพิมพ์จากตรงนี้ตัวพิมพ์เล็กนะคะ ยุพาลัยสองสี่เก้าเก้า แค่นี้ละไม่ต้องเว้นนะคะ พิมพ์รวดเดียวเลย ก็เข้าไลน์ป้ากิ๊กได้แล้วนะคะ โอเคเนาะ วันนี้จะพามา แก้ไขเอาเป็นเอาเป็นว่าไม่พามาปลูกพามาแก้ไขดินที่ปลูกต้นหอม เพราะว่าฝนตกเมื่อวานนี้ตกหนักมากเลย ผักป้ากิ๊กต้นหอมในน้ำขัง เพราะว่าดินที่เราเอาปลูกเนี่ยมันอาจจะแน่นเกินไปนะคะ ป้ากิ๊กก็เลยเอาเนี่ยเดี๋ยวถ่ายตรงนี้เสร็จแล้วจะพาลุกไปดูว่ามันแน่นยังไง ดูกรรไกรเนี่ยกรรไกรอันนี้ยอมทิ้งเลยกรรไกรป้ากิ๊กมีเยอะ มันไม่คมค่ะป้ากิ๊กก็เอามาทิ้งไว้ เวลาน้ำฝนตกหนักๆดูดินแฉะก็หมุนค่ะ หมุนดินหมุนลงไปให้ทะลุข้างล่างเลย ให้รังเนี่ยมีรูข้างล่างเยอะๆน้ำก็จะได้ซึมออกไปผักเราจะได้ไม่เน่า ทีนี้เราก็มาแก้ไขเนาะ ปลูกไปแล้วเราไม่คิดว่าน้ำจะขัง เรามาทำดินแก้ไขใหม่ หรือใครจะเอาต้นหอมออกแล้วก็เอามาเทปลูกใหม่ ถ้ายังปลูกไปไม่นานเนาะ ป้ากิ๊กจะไม่ปรุงให้ดูแต่จะอธิบายให้ฟังนะคะ ดินของเราถ้าซื้อมาจากตลาดเป็นกระสอบ สมมติว่าหนึ่งกระสอบเราเอาแกลบ ดิบของเราเนี่ย ไม่หมักก็ได้ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ใครกลัวก็เอาไปหมักก่อนนะ แต่ป้ากิ๊กก็ไม่ได้หมักหรอกซื้อมาทิ้งเป็นกระสอบไว้ หนึ่งกระสอบดิน เอาแกลบใส่เข้าไปครึ่งหนึ่ง ครึ่งกระสอบนะคะ หรือว่าเราไม่ได้ใช้ทั้งกระสอบเราอาจจะเอาถังมาตวงหรือว่ากระบะอย่างเงี้ยมาตวงใช่ไหม เราตวงดินมาเต็มๆนี่นะคะ เราก็เอาแกลบมาใส่สักครึ่งหนึ่งครึ่งของกระถางแล้วก็
สองต่อหนึ่งนั่นแหละบอกไปอย่างนั้นเลย
นะ ครึ่งหนึ่งของดินเนาะ เนี่ย ก็จะได้ออกมาลักษณะนี้
ดิน ดินสองส่วนแล้วนี่ส่วนหนึ่งบอกงั้นเลย
ดินสอง ดินสองส่วนแกลบดิบหนึ่งส่วน
เออทั้งตัว
แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกไปด้วยนะคะพอประมาณปุ๋ยคอกก็อาจจะใส่ พอๆกับแกลบดิบก็ได้ นะปุ๋ยคอกคือหมายถึงพวกประเภทขี้วัวเนาะ ถ้าขี้ไก่จะเค็มไปหรือว่าใครจะ ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยหมักก็ได้นะคะ เนี่ยเราก็จะได้ออกมาลักษณะอย่างเงี้ย เวลาปลูกอันนี้ไม่แน่นแน่นอนค่ะ นะหน้าฝนเวลาฝนตกจะระบายได้ดีมากแล้วถ้าปลูกในลังโฟมนะป้ากิ๊กแนะนำให้เจาะเลยค่ะ เจาะเต็มที่เลย <laughs> อันนี้ที่เจาะไว้เว่อร์ๆเจาะน้อยกว่านี้ก็ได้นะคะถ้าเจาะเยอะอย่างนี้ก็ระบายน้ำได้ดีแล้วก็เอากระสอบ ถุงปุ๋ยถุงอะไรมาวางอย่างนี้
ตัดด้วย
ตัดก่อนนะคะตัดให้มีรูก่อนเนี่ยกรรไกรแงบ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 เข้าไปอย่างเงี้ยเนาะจับอย่างเงี้ยแล้วก็ตัดแงบแงบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย แงบเป็นระยะ แล้วก็ปูลงไป เวลารดน้ำน้ำจะได้ไม่ขังค่ะ ข้างล่างก็เป็นพยุงไว้เฉยๆเนาะ พยุงกระถุงไว้แล้วก็ปลูก เหตุที่ป้ากิ๊กไม่เอาแกลบไม่เอาเปลือกมะพร้าวสับมาวางเพราะว่าเราจะได้ใส่ดินลงไปเยอะๆเพราะว่า เนี่ยลังโฟมเนี่ย ถ้าเราปลูกต้นหอมรากเขายาวเขาก็จะได้หยั่งลงไปลึกๆได้ถ้าเราใส่เปลือกมะพร้าวสับเข้าไปหนาๆใส่ดินได้น้อยผักเราจะไม่งามนะคะเราก็เอาอย่างนี้แหละใส่ดินลงไปเลย ไอ้อย่างเงี้ยแน่นอนค่ะไม่แน่นเลยอย่างเงี้ย แล้วพอเลี้ยงไปนะพอเขาแทงยอดขึ้นมาใหม่เราก็ให้ปุ๋ยของเราได้น้ำหมักชีวภาพมั่งจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมั่ง แล้วแต่ใครจะมีน้ำตัวไหน หรือว่าทำน้ำแม่ปุ๋ยไว้ใช้มั่งก็ได้น้ำแม่ปุ๋ยก็ไม่ได้บอกทำนานแล้วเนาะ คนที่ทำครั้งแรกก็รู้ดีใส่ ใช้ฮิวมัสกับขี้ค้างคาวนะคะ ฮิวมัสครึ่งกิโลขี้ค้างคาวหนึ่งแก้ว เติมน้ำไปเลยยี่สิบลิตรคนให้ละลายดีๆปล่อยค้างคืนไว้เช้าก็ตักมาผสมน้ำรดผสมมากผสมน้อยก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ต้องซีเรียสผสมน้ำรดได้เลยก็ใช้เป็นน้ำแม่ปุ๋ยผักก็ได้กินเร็ว งามเร็ว ใส่ไปเยอะๆอย่าขี้เหนียวดินนะคะบางคนปลูกผักส่งมาให้ป้ากิ๊กดู ใส่ไปครึ่งตะกร้าแล้วก็ปลูกแล้วผักไม่งามดินธาตุอาหารไม่พอค่ะ เนี่ยใส่ไปเยอะๆอย่าขี้เหนียวดิน อย่างนี้เลย เนี่ยป้ากิ๊กกุ้มใจมากเลยต้นหอมแต่ละกระถางนะ ออกมาอย่างเงี้ยค่ะ ดูสิเนี่ยมันลุกเกิดอะไรขึ้น ปลูกต้นเดียวสองต้นแล้วออกมาเป็นกออย่างเงี้ย มันก็ต้องมาแยกปลูก หางานให้เราทำเนาะ ถ้าไม่แยกต้น ต้นใหญ่อยู่แต่ว่าไม่ไม่เท่ากับที่เราต้องการ เราต้องการต้นเยอะๆเออต้นใหญ่ๆไม่ต้องการจำนวนเยอะๆอย่างนี้ แต่ว่าเขาออกมาในลักษณะเนี่ยบ่อยมากเลยป้ากิ๊กก็ไม่เข้าใจว่ากินปุ๋ยตัวไหนก็ไม่รู้ทำไมมัน ขยายกอได้ใหญ่ขนาดนี้ ถูกคุณลุงละไอ้ดินกระเด็น เดี๋ยวค่อยมากวาดเอาเนาะ
ก็เยอะก็ดีกันแล้ววันนั้นบอกเยอะดี
โอ้โหเยอะดีแต่ว่าต้องต้องขยันนะ
เยอะดีจะต้องแยก
ต้องขยันแยกนะ
แค่นั้นแหละ
ดู โอ้โหเดี๋ยวจะนับให้ดูต้นอันนี้แต่ละกระถางเป็นอย่างเงี้ยโอ้โหเยอะมากๆเลยอ่ะไม่เข้าใจเหมือนกันว่า เขากินปุ๋ยตัวไหนทำไม <laughs> แตกกอดีขนาดนี้ เดี๋ยวเราเอาใบออกแล้วเราจะนับกันนะคะ กินไม่ไหวค่ะต้นหอม เยอะมากๆใครซื้อต้นหอมกินนะอ๋ออยากให้ปลูกผัก อ่าเดี๋ยวจะมาดูนะ หูสิกี่ต้นเนี่ยกอเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดเนี่ยอันนี้ก็เตรียมแตกสองกอละโอ้โหเกือบสามสิบต้น เนี่ย กินปุ๋ยตัวไหนเอ่ย บอก เอฟ ซี เลย บอกมาเลยว่ากินตัวไหน <laughs> เอฟ ซี จะได้ซื้อปุ๋ยไปใส่ เราก็เอามาปลูกเนี่ย
อย่าไปใส่เยอะ
ป้ากิ๊กปลูกตรงข้างบนเนี่ยนะคะปลูกสามห้าแถว เอฟ ซี ที่อยู่ภาคใต้นะคะ ผู้สูงอายุแล้วล่ะ บอกคุยกันเป็นประจำโอ้ยมันมากไป บอกแกปลูกแค่ หกต้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อืม
แกบอกว่าหกต้นเนี่ยได้กอต้นก็ต้นก็เนี่ยจะจิ้มใกล้ๆกันละ ต้นก็ใหญ่ นะคะ กอก็ไม่แน่นมากเอาลองดูสิเราจะมาปลูกอย่างนี้ดูเนาะ อย่าไปใส่เยอะไอ้ข้างบนเยอะเดี๋ยวจะพาลุกขึ้นไปดูนะคะแต่ก็งามมากเลยงามเวอร์เลยค่ะ
งานมันก็ไม่ใหญ่
อ่า อันนี้เราไม่แยกแล้วต้นเล็กๆเขาติดกันอย่างเงี้ยกลัวหักแล้วก็ใส่ไป ดึงระวังนะรากจะ ต้นจะขาดออกจากราก ให้มีรากติดอย่างนี้ สองก็ได้นะคะ ถ้าต้นเล็กอย่างเงี้ยป้ากิ๊กก็ใส่ไปสอง แต่ไม่เคยเกินสองค่ะ
ต้นเดียวนั่นนะ
ที่ออกมากอขนาดเนี้ย เนี่ยเล็กๆเงี้ยก็จับสองได้ เล็กเกินไง ต้นเล็ก เนี่ยจับสองได้ ออกมารากอยู่ร่วมกันอย่างเงี้ย แค่นี้แหละ อันนี้ก็ไปปลูกได้อีก น่าจะได้สักสามลังโฟมเนี่ยเนาะ
นี่หกต้นพอแล้ว
หกต้นจะได้กอใหญ่ๆ
ต้นมันตรงเลยต้นกลางไม่ตรงเลยเบี้ยวไปตรงนี้ไปนู้นหน่อย
อันนี้เหรอ
ตอนนู้น ไม่ตรงกับต้นนี้ด้วย บ้า
<laughs> คุณลุงเลงอ่ะ
อันนี้ก็ขยับมาหน่อยนะไปติด
ตรงนี้ใช่ไหม
ลังโฟมเกินไป
อ่า เลงดีๆ ทหารนะคะ ต้องเป็นแถวเป็นแนวนะ เข้าแถวไม่ตรงกันไม่ได้นะ
อันนี้ขยับมานี้หน่อย
<laughs> เอามาตรงนี้
ติดลังติดสองข้าง
อ่า เป็นไง ตรงหรือยัง
ต้นนี้ต้องตั้งเอารดน้ำ
อ่า โอเค ช่วยกันเนาะ สองคนตายายเนี่ย เอา รดน้ำ ทีนี้ก็หาฟางมาคลุมนะคะ แล้วจะตั้งตัวได้เร็วมาก ป้ากิ๊กมีฟาง พอดีมีเด็กเขาเก็บมาให้เยอะเลย สามสี่กระสอบเลย ฟางป่นๆอยู่ในคอกวัวค่ะ
คลุมดิน
เดี๋ยวจะเอามาคลุมหน้าดิน ทีนี้ก็จะพาไปดู เอาตรงนี้ จะบอกว่า ใครอยากจะปลูก หอมกินดอกไม่ต้องเลยค่ะ ปลูกบัวเลยนี่แหละ ดูสิเนี่ย ป้ากิ๊กเก็บกินไม่หวัดไม่ไหวเลย เนี่ยเห็นไหม แทงออกมาเรื่อยเลยดอกเนี่ย เนี่ยเล็กๆเต็มไปหมดเลย เนี่ยดอกทั้งนั้น มีกินตลอดค่ะ ยาวด้วยนะ ตั้งแต่โอ้โห ตั้งแต่มกรา มกรากุมภามีนาเมษา สี่เดือนแล้วยังได้กินดอกหอมอยู่เลย อยู่ตามชั้นนั่นก็เต็มไปหมด อ่ะเดี๋ยวพาดูตรงนี้ ว่ามันแน่นขนาดไหน <laughs> ดู ดูป้ากิ๊กปลูกสามนะคะ สามแถว ด้านกว้างนะคะ สาม ด้านยาว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สามห้าสิบห้า
แน่นเกิน
แน่นเกินไปแต่ก็งามนะ เพราะฉะนั้นป้ากิ๊กก็พยายามเอาปุ๋ยมาให้เขากินสอง วันเว้นวันก็แล้วกัน รดน้ำปุ๋ยเนี่ย ให้เขากินแต่รดอ่อนๆนะ ไม่ได้ใส่เข้มข้นเนาะ เนี่ยหญ้าก็ขึ้นเต็มเลยต้องคอยถอนละ เห็นไหมดิน อันนี้ก็คือดินแน่นค่ะ เพราะว่าไม่ได้ใส่แกลบ ดู
ดินปลูกหน้าหนาว
เออ ปลูกช่วงที่หน้าหนาวนั่นแหละ เนี่ย เนื้อดินแน่น แล้วเวลาฝนตกหนักๆ น้ำลงช้ามากเลย ป้ากิ๊กก็กลัวเข้าเน่า ก็เอากรรไกรนี่แหละ มาหมุนหมุนเนี่ย หมุนทะลุละ หมุนให้น้ำลงไปค่ะ เนี่ย หมุนเป็นจุดเป็นจุดไป เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะพา เอฟ ซี แก้ไขโดยวิธีใช้แกลบนั่นแหละ แกลบดิบมาผสมเยอะ
ของเก่าก็เจาะแบบนี้ก่อน
ๆอืม เนี่ย ดู เป็นไง แค่นี้อลังการเลยค่ะ ไม่รู้จะขึ้นมากอขนาดไหน ถ้ากอใหญ่ๆอีกก็ท้ายเวรกรรม จะไปแยกยังไงหวัดไหวเนาะ เริ่มจะเห็นว่ามีแววว่าจะแตกกอใหญ่แล้วนะคะ แต่ละต้นเนี่ย เนี่ย แยกเป็นสองเป็นสองหมดละ
เอาเอาเอา
อ่าโอเคนะคะ คลิปนี้ก็ พอสมควรเนาะยาวพอสมควร ก็อยากให้ทุกคนนะคะ ปลูกผักอินทรีย์เอาไว้กินโดยเฉพาะต้นหอมผักชีนี่เป็นของคู่กับครัวของเรา นะ ปลูกแล้วก็ต้องมาแนะกันว่าปลูกยังไงให้รอดให้งามไม่ให้เน่า โอเค ดูคลิปนี้แล้วหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ